จากนี้ก็ได้ชมกันตัดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะว่าผมมีพี่น้องทุกคนทุกฐานนะคะ
ค่ะ เจอไอ้จบดีมีสุขตุกตานะคะโอกาสหน้ากว่านี้ก็ปปลายโชคดีมีทุกตกเบอร์ตุ้งไว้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 ไอ้ตายายไอ้ตาปลานกงกลองตุกตุกคนนะคะพ่อแม่พี่น้องพร้อมคณะมโนราตุกตุกชีวิตด้วยนะคะก็ไอ้โชคดีมีทุกตุกตานจ้า
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวช่อทิพย์จะร้องเพลงให้สักเพลงนะคะฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน
เหนื่อย
โอ้ ตาล่วงร้อยลาวมา ไล่องค์จังตีนี้ นี่องค์ไหนลาวมา
ตาลวกแป้งเหรอ
ตาล่วงแป้ง
ตาลวกแป้ง
นี่ตาล่วงนี่ตั้งว่านอนนมปลาเก้าแหละก็เอาดอกไม้ใส่มือได้ไหม
ไม่ได้ลูกก็ไม่ได้
ใช่อะ
ลูกคนตรง
โอ้
ตาล่วงอยากน้ำเปล่าไหมอ่ะ น้ำเปล่าตาล่วง
กูจะนี่แม่มึง
ยาน้ำเปล่าแต่น้ำบริสุทธิ์ตาล่วง
ใช่ <coughs>
ตะวันลูก
นี่ตาล่วงแป้งนะ
โอ้น้ำตะวัน
ตาลวกแป้ง
ที่มานี่มาจุ่ม
ดูรา
เอามาจุ่มโนรา
โนรา
จมบารมีวัดอย่างเย้ย้
โอ ค่ะ
บารมีวัดอย่างเย้ยลูก เรียกว่าเขาอาจารย์นุกนาน เรียกว่าก็บนลาว
ก็บน
คืน
อ๋อก็บน10 คืน
ก็บน10 คืนกว่าที่บ้าลูก
อ๋อก็บนอ๋อ
โอ้บ้าตาลวกจะรัดเลยเจ้าอัน
ค่ะ
ว่าที่บ้าลูกก็พอรับได้มากลุย
เขาต้องปรารถนาเลยนะ
กิจการก็รุ่งเรื่องลูก
ตึงตาล่วง เวลาเขาบนตึงตาล่วงไปบอกเขากันนะ ว่าป้าพวกเรามาตั้ง15 คืนนั่นแหละยาวที่คืนอยู่
ไม่แล้วแต่ที่คืนกูจะยอม
ไรไม่ได้ก็พอได้เธอขี้มิน
กูได้เจอขี้มินลูก ขี้มินน้ำ
อ๋อขี้มินน้ำนะ ใจไหวเตี้ยนแล้ว
ใจ
ขี้กลาดเรื่องไหวเตี้ยนนี่ปากปมไม่เลย
ไว้ก็เบอร์3ตัวนี่ที่ต้องใช้แต่จ้าว่าไหนลูกร้าน
เอามาเลยลูกมา
ตาล่วงเว้ยเลยจ้ะนี่ไอ้นี่ตาล่วงเลยวะ
ตาลวกแป้ง
ตาล่วงแป้งนี่แต่เขาเรือ
ตาลวกแป้ง
ตาล่วงแป้ง อันนี้เดี๋ยวก็ว่ามึงไม่แหน่งเราแต่งหลังก้อยอย่ามา เด็กมันนั่น
อันถือที่แกง
โอ้หนูแกง มึงไม่แหน่งเราแต่งหลังก้อย อันนี้เดี๋ยวกันเนี่ยก็ตายาก็เลย
เอาตายา นี่มึงตูราด้วยอะลูก
ว่าก็เบอร์
เบอร์ด้วยอะ
เบอร์ไรเบอร์นี่
เบอร์มัน
ตาล่วง
ก็แต่เล็กไม่รู้จัก
จ้านอยากอีตามตาล่วงกัน ว่าพวกเราหน่วยอยู่บ้านได้เมียอื่นหรือไม่ ไม่ ตาหลวงเลย ฉันน้อยต้องรู้
ใกล้เก็บมันเบ้เว้ย น่ากลัว ไอ้เปรต ไอ้ต้องลูกสัตว์
ตาหลวง ตาหลวงแป้ง โอ้ ตาก็คนนู้นเขาเข้าใจอยู่นู้น
เอ้ย ลูกเอ้ย
กา
มันได้นานแล้ว
โอ้
โอ้ มันได้นานเหรอตาหลวง
ได้นานลูก
คนที่อยู่ตีเลิศนั้น
ตาหลวงตดออกเลยเนี่ย ตาหลวงตดแตกกันลูก เจ็บไหมเนี่ย
คนที่อยู่ตีเลิศนั่นเลยลูก
ไหนไข่ลูก ไข่ตาหลวงกันเนี่ย ไหนไข่ลูก ไข่ลูก ไข่แม่ ไข่ตาหลวง ไข่ตรงกันนี่ เอ๊ะ พลัดกันแล้วว่าตกลงตรงองค์นี้ แล้วในองค์นู้นประทับตรงป่าได้แล้ว
ตาย ตาย นี่ เมื่อก้าวตา
แม่เอ้ย น่าเอ็นดูพี่น้องเอ้ย จัด นานๆ นี่ตันว่ารำ 7 คืนนี้แล้ว ไม่รู้ตัวได้รำแล้วนุกอง
ตาหลวง
เอ้ย ลูก ยับมานี่ตีตัวนึง
ได้ตาหลวง
ยับมานี่ลูกมา
เดี๋ยว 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 ตาหลวง เดี๋ยว เดี๋ยว ตาหลวง ตาหลวง เดี๋ยว เดี๋ยว
ไอ้น้อยอย่าตาหลวง แต่แควกของเพื่อนอยู่
เดี๋ยว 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 ตาหลวง ตาหลวง มันอยู่อยากทำนะ
ไปไหน
ไม่ เดี๋ยว ตาหลวง เดี๋ยว
ใจแล้วเนาะ
มึงอย่าไปเอาลูกตัดมาในตัวหนึ่ง ไปแล้วแบบกูข้องใจแล้ว
จุดกะจุดนะ ปกติอย่าจุดแบบปลานี่ เอาสนุกสนานนะคะ มาฝากพี่น้องสักเพลงนะคะ เอาดนตรีนี้แหละนะ ไม่มีดนตรีนี้ มาฝากเพลงตัวไกลใจเหงาพี่น้องนะ ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะ เพลงตัวไกลใจเหงาค่ะ มอบพิเศษแด่พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะ สนุกสนานกันมั่งพี่น้องเออ นี่พอรำที่นี่แล้วถึงนานแล้วไม่รู้ตัวใดแล้ว ต้นว่า บางนี้ก็ไม่ใช่คอยรำเท่าที่ควรที่